ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งหมดลง เชิญผู้จัดการฟาร์มกล่าวสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายนิกรชาวนาผู้จัดการฟาร์มตัวอย่างบ้านแม่ตำขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำสมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในพิธีแห่งนี้ ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขออานุภาพแห่งคุณพระสยามเทวาธิราชตลอดจนพระบรมเดชานุภาพได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงสถิต เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่ประสบนิกรชาวไทยตราบจีรันติกาลเทิน
ทั้งหมดต้น ครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นการ เตรียมระดับในการนั่ง ทั้งหมด นั่ง ทั้งหมดรับ ทั้งหมดลุก ถวายความเคารพทั้งหมดต้อง เป็นเสร็จพิธีครับ
ผมนายวิทยาพงกวงศ์ เป็นราษฎรบ้านแม่ตำหมู่ที่หนึ่งตำบลสวนซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมกับโครงการนี้เพราะว่าได้ความรู้เพิ่มหลายๆอย่างเลย การ ห่มดินการขุดคลองไส้ไก่ การเพาะ พืชผักผลไม้หลายๆอย่างครับแล้วก็ได้ได้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องยนต์เล็ก การเลี้ยงกบเลี้ยงหมูหลุมคิดว่า จะ เอาโครงการนี้ไปต่อยอดครับที่ได้ความรู้จากโครงการนี้มาตอนนี้ก็เริ่มงานโดยการปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแก้วมังกร ปลูกกล้วยปลูกต้นไม้หลายๆอย่างครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ พระแม่พันปี และก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชินีครับที่ให้โอกาสนี้กับผมขอบคุณครับ
ครับ เอาไปปลูกเนอะ ครับ
รับขวาขวาเลย หมดยังได้รับยังครับ
ครับ ถ้าถ้าถ้าให้ฝากรอพอได้ไหมครับ